ว่าราชการจังหวัดตรัง นายสาธร นราวิสุทธิ์ ในนามของสำนักงาน ขนส่งจังหวัดตรังการขนส่งและพนักงานขับรถบรรทุก สนับสนุนระบบโลจิสติกส์ และรองรับ แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ของ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจ
คนใช้รถใช้ถนนกันเยอะ พวกเราก็คงจะทราบดีว่า อุบัติเหตุยิ่งมากเมื่อมีคนใช้รถใช้ถนนกัน สภาพถนนก็ดี ในเรื่องของสภาพตัวรถที่ไม่พร้อม การขับรถเร็ว และก็สาเหตุหลักที่สำคัญมากกว่านั้นล้มตาย ยังส่งผลถึงสังคม และครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบครอบครัวเป็นที่รักที่สูญเสีย ผู้นำครอบครัวไม่ว่าจะเป็น
เพื่อเพิ่ม ศักยภาพ และความปลอดภัยในการขนส่งทางถนน อัน เป็นวาระแห่งชาติ และต้องดำเนินการ พัฒนาสมรรถนะของผู้ใช้ ซึ่งได้ดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงการในเขตจังหวัดตรัง ให้ตระหนักและเพิ่มพูนความรู้ ทักษะที่จำเป็นเศรษฐกิจอาเซียนด้วย จึงได้จัดให้มีการอบรมโครงการนี้ขึ้น
สาหัส จนกระทั่งถึงพิการ ก็สร้างความเสียหาย ต่อเนื่องยาวเรื่องของสติในการใช้รถใช้ถนนเป็นเรื่องใหญ่ เรา เป็นผู้ ซืนเนี่ย แม่บ้านผม ขับรถไปจอดตรงไฟแดง พอได้สัญญาณไฟเขียวเนี่ย ก็ทำท่าจะออกรถ ออกตัวอยู่ สองคันข้างหน้านะครับ ถ้าคันใดคันหนึ่งออกไปก็ ละเอียด นะครับ ตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นที่รักกับพวกท่านทั้งหลาย และครอบครัวของท่าน เสียหายไปกับเรื่องของความประมาทของผู้อื่น เอาคืนไม่ได้ เรื่องความสูญเสียนี่ไม่มีใครอยากสูญเสีย เพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ คันหลังจะได้ไปเร็วๆเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่า ฝากไว้เหมือนกัน เพราะว่า รถที่ช้ากว่าเราอยู่ข้างหน้า